เอาละครับผมก็มารีวิวมุ้งแอร์นะครับในราคา 1,300 <laughs> ราคามันตอนนี้ก็คืออยู่ใน Lazada นะครับ ราคาจะมี 1,300 แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งราคาประมาณ 700-800 ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น 700-800 ราคามันจะไม่เหมือนแบบนี้นะครับ มันก็จะออกทรงแบบนี้นะแต่ว่า ช่องตรงเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใครเอามาใช้กับแอร์ 6,000 BTU หรือแอร์ใหญ่ขึ้นไปอย่างเงี้ย มันอาจจะต้อง DIY นิดนึงนะครับ ส่วนอันนี้เรามารีวิวตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นของวิมานนะครับ มุ้งของวิมาน ความกว้างความใหญ่ก็จะประมาณนี้เลย ความกว้างเท่าไหร่ใหญ่เท่าไหร่ก็ 6 ฟุตนะครับ ถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกก็ลองนึกภาพถึงที่นอนเราครับ ที่นอนเรามัน 6 ฟุตใช่ปะประมาณ 5 ฟุต 6 ฟุตประมาณเนี้ย มุ้งแอร์ก็จะประมาณนั้นเลยครับ ก็คือมันจะใหญ่มาก ความสูงจากตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ จากที่ผมวัดรอบนั้น ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะใช้ตลับเมตรหายไปไหนไม่รู้ อยู่ประมาณ 120 หรือ 150 ประมาณนี้นะ ความสูงนะครับ อาจจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เราพามาชมข้างในกันนิดนึงครับ ข้างในก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ก็คือจะมีเหล็ก เป็นเหล็กมันเป็นเหล็กแบบต่อได้นะครับ ก็คือมันสามารถถอดออกได้ ถอดเวลาเราจะเจ็บนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องลม <laughs> ไว้ระบายอากาศ อันนี้ก็จะเป็นตัวใสๆนิดนึงนะครับ ฝั่งนั้นรกไม่ต้องไปดูนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น จุดใส่แอร์นะครับ ถ้าเกิดใครซื้อในราคา 1,300 นะ ของวิมานนะครับ มันก็คือจุดใส่แอร์มันจะง่ายมาก เพราะว่ามันจะเป็นแอร์ตรงใหญ่ แต่ถ้าเกิดเป็นแอร์เล็กใช่ไหมครับ มันจะมีจุดนี้จุดหนึ่ง ก็คือเป็นจุดเล็กๆแบบตรงเนี้ย ก็คือมันไว้สำหรับแอร์ 1,200 เอ้ย 2,000 BTU ป่ะ 2,200 BTU สำหรับแอร์พวกนั้นนะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็สูงกันนะ จากตรงนี้ลงมา คือแบบ ประมาณ 3 คนนะนอนได้สบายเลยครับ ก็คือสำหรับมุ้งเนี้ยนะ 3 คนก็คือนอนได้สบายเลย แต่ถ้าเกิดเป็น 4 คนอย่างเงี้ย แบบพ่อแม่ลูกลูกเงี้ยแบบนี้นอนได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น 4 คนตัวใหญ่ๆก็ต้องอัดกันนิดนึงอ่ะ นึกภาพไม่ออกลองไปนอนที่นอน 6 ฟุตดูนะครับ จะได้นึกภาพออกว่ามันใหญ่ขนาดไหน ความกว้างของมันนะครับ ความสูงก็เท่าที่บอกเลย ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามานั่งขัดสมาธิในมุ้งเนี้ย หัวเราก็ไม่ชนครับ ยังห่างอีกไกลเลยครับ <laughs> ถ้าเกิดแบบนั่งขัดสมาธินั่งเล่นอย่างเงี้ย คือหัวไม่ชนนะครับ มุ้งมันยังแบบสูงอยู่ ขนาดผมใส่ที่นอนขึ้นมานะครับ เนี่ย ก็ยังแบบ สูงอยู่เลยทีเดียว ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครที่จะซื้อนะครับ ก็ไปหาได้ในพวก Lazada หรือ Shopee นะครับ พิมพ์ไปบอกว่ามุ้งแอร์เคลื่อนที่อย่างเงี้ย มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเลยครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่แบบเด้งขึ้นมาแล้วมันจะเป็นแอร์มาด้วยอันนั้นคือไม่ได้แอร์นะครับ บอกก่อนนะคือแอร์เราไม่ได้นะ เราจะได้แค่มุ้งนะครับในราคา 1,300นะ ส่วนถ้าเกิดแบบเป็นมุ้งกับแอร์ 2,200 BTU ใช่ป่ะ มันราคาประมาณ 3,000 กว่าเกือบ 4,000 เลยนะ อย่าไปคิดว่ามันจะได้นะครับ มันไม่ได้แน่นอนครับ มุ้งแค่มุ้งนะครับ ถ้าเกิดถามผมนะว่าให้ซื้อไหนดีระหว่างแบบราคา 1,300 กับราคา 700-800 ส่วนตัวนะครับ ถ้าเกิดใครแบบไม่อยาก DIY เลย ผมแนะนำว่าเอาตัว 1,300 ก็คือซื้อมาใส่เหล็กนู่นนี่นั่นก็คือจบเลย แต่ถ้าเกิดใครซื้อมาแล้วอยาก DIY นิดนึงแบบราคาประหยัดผมแนะนำว่าเป็นตัว 700-800 ครับ ก็โอเคเหมือนกันครับ แต่ของผมอะก็คือเริ่มขาดแล้วครับเห็นไหม มันก็ไม่ได้ทนขนาดนั้นนะ ฝั่งนั้นก็ขาด ขาด 1 จุด ขาด 2 จุด ขาด 3 จุด จุดที่ 4กำลังจะไป ประมาณนี้ครับ ขาดประมาณ 4 จุดแล้วครับผม มันก็จะมี อันนี้ก็จะเปิดขึ้นไปได้หมดเลย มันจะเป็นซิปให้เรา ถ้าเกิดดูไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่ไงอีกจุดหนึ่งกำลังขาด คือแบบผมใช้มาก็ประมาณสักปีนิดๆนะครับ มันก็เริ่มขาดแล้วนะ ถ้าเกิดใครไม่อยากซื้อใช่ไหม DIY ขึ้นมาเองได้นะครับ ไปซื้อท่อ PVC มา DIY แล้วก็ใช้พลาสติกใส่นู่นนี่นั่น DIY จัดเป็นมุ้งได้เลย ถ้าเกิดใครไม่อยากซื้อนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดพูดผิดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย